รวมภาพ
อารมณ์พาไป
ของการสูญเสียนะครับ ใช้ชื่อว่าสัตว์นรกนะครับ สัตว์นรก ขออนุญาตอ่านเป็นภาษากลางนะครับ มึงยิงใส่ ทุบตีไทย ด้วยธงไทย ซ้ำๆกระหน่ำใส่อย่างใจสัตว์ เจ็บตายแรงร้ายภาพฉายชัด เขาไปยัดอะไรใส่ แม่งมึง เขาไปยัดอะไรใส่แม่งมึง เพราะเขาสู้เพราะเขาสู้เขาอยู่ให้มึงถึง ชิงชังตังตึงมึงขึ้นสูง ความเครียดแค้นขี้ข้าเข้าตรามึง ความเครียดแค้นขี้ข้าเข้าตราตรึงมึงเลยเน่าเหม็นหึงจนถึงใจ สัตว์นรกชั่วช้าหมารอบกัด สัตว์นรกชั่วช้าหมารอบกัด เขามือเปล่าเปล่ามือหมัดมึงซัดใส่ ทั้งไม้คันธงผืนและปืนไฟ ทั้งไม้คันธงผืนและปืนไฟ เห็นว่ามึงรับใช้รัฐสัตว์นรก มันยิงใส่ทุบตีไทยด้วยธงไทย มันยิงใส่ทุบตีไทยด้วยธงไทย ตอกย้ำความจังไรสกปรก ยังรุนแรงไม่ลดละมิสะทก ปีศาจสัตว์นรก โอ้อกไทย พวกปีศาจ สัตว์นรกโอ้อกไทย สดุดีอาลัยแด่วีรชนนะครับ พี่สุทิน ธราทิน